สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของเอฟเวอร์ตันนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับเริ่มต้นกันที่ต้องย้อนเวลาไปอันเชล็อตติเผยการเสริมทัพในฝันให้เอฟเวอร์ตันคาร์โล อันเชล็อตตินะครับผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันเนี่ยกล่าวว่าหากตัวเองย้อนเวลาได้จะกลับไปจะดึงตัวเปาโล มาลินีตำนานกัปตันทีมระดับตำนานของเอซีมิลานมาร่วมชายคากูดิสันปาร์คอันเชล็อตตินะครับเคยเล่นเคียงข้างกับมาลินีสมัยยังเป็นนักเตะในถิ่นซานซิโร่ก่อนที่จะผันตัวเองเป็นเจ้านายตอนที่กุมบังเหียนเอซีมิลานต้นยุคปี สองพัน ซึ่งเป็นยุครุ่งโรจน์ของปีศาจแดงดำอย่างมากโดยคาร์เลโต้นะครับตอบคำถามจากสกายสปอร์ตว่าถ้าหากเลือกได้จะเซ็นสัญญาใครมาอยู่ทีมกูดิสันปาร์คเพื่ออยู่ให้กับทีมเอเวอร์ตันชุดปัจจุบันที่เขาเป็นกุนซืออยู่ไม่ต้องใส่เลยว่ามันต้องเป็นเปาโล มาลินีเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมของผมเขาเป็นกัปตันทีมของผมและเขายังเป็นคนอารมณ์ขันอีกนะเขาเป็นคนที่เจ๋งมากๆเขาเป็นนักเตะระดับท็อปไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันจะต้องเป็นเปาโล มาลินีมันคงจะดีไม่น้อยเลยนะเปาโล มาลินีมันเป็น one club man ของ เอซีมิลานเพราะตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาลงให้กับโรโซเลนี่ทีมเดียวกันนั้นโดยการลงสนามมากถึง เก้าร้อยสอง นัดมากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรการคว้าแชมป์กันโซซีเรียอาเจ็ดสมัยแล้วก็แชมป์ยูโรเปียนคัพแชมเปี้ยนลีกอีกสี่สมัยก่อนที่จะ retire ในปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า น้ำมันที่ปัจจุบันนะครับนั่งตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิคประจำสโมสรเอซีมิลานรับตำแหน่งกัปตันทีมปีศาจแดงดำต่อจากฟรังโก บาเรซีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และเขาเนี่ยยังติดทีมชาติมากที่สุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นัด สำหรับข่าวต่อไปคาร์โล อันเชล็อตตินะครับเชื่อมั่นว่าในเวลานี้ทีมของเขาเนี่ยจะสามารถต่อสู้กับเชลซีได้สำหรับการแข่งขันแย่งชิงจบท็อปโฟร์ของพรีเมียร์ลีกกับหลายๆทีมด้วยเอเวอร์ตันกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีที่สุดนะครับชนะมาสามเกมติดต่อกันแล้วแล้วก็เก็บคลีนชีททั้งหมดสามเกมด้วยตั้งแต่บุกชนะลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเบอร์มิไซส์ดาร์บี้ต่อด้วยชนะเซาท์แฮมป์ตันหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่กูดิสันพาร์คแล้วก็บุกเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสี่สิบหกคะแนนตามหลังเชลซีคะแนนเดียวแต่ทอฟฟี่สีน้ำเงินนะครับโอกาสดีกว่าเพราะเตะน้อยกว่าหนึ่งเกมผมคิดว่าเราดีขึ้นนะเราเก่งขึ้นและก็มีความเชื่อมั่นมากๆกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่คือสิ่งที่อันเชล็อตติได้กล่าวก่อนพาเอเวอร์ตันบุกเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในวันจันทร์นี้เราสามารถต่อสู้กับทีมอย่างเชลซีได้มันจะเป็นเกมที่ยากมากเรารู้ดีเพราะพวกเราเนี่ยคือทีมที่ยอดเยี่ยมแต่เราสามารถแข่งขันกับพวกเขาได้แน่นอนว่าเรามีสิบสองบททดสอบจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ก่อนเจอกับเชลซีเนี่ยเรามีบททดสอบแรกแต่ก็ยังมีอีกหลายทีมนะครับที่แข่งขันเช่นเดียวกันและก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งด้วยทั้งสิ้น สำหรับข่าวต่อไปแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับถึงกับเซ็งเมื่อตัวแทนของอาเรียงราบิโอสยืนยันว่านักเตะในความดูแลของเขาเนี่ยจะไม่ย้ายออกจากยูเวนตุสในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าอย่างแน่นอนกองกลางเลือดน้ำหอมนะครับตกเป็นข่าวย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จกับซีซั่นแรกในถิ่นอันดิอานสเตเดียมที่ลงสนามไปเพียง ยี่สิบแปด เกมในกันโซซีเรียอาแล้วก็ สามสิบเจ็ด เกมทุกรายการชีวิตของราบิโอเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้วเมื่อมีบทบาทมากในยุคของเจ้านายคนใหม่อย่างอันเรียส ปิโลเล่นไปแล้วทั้งหมด สามสิบสอง เกมในทุกรายการยิงไปได้ทั้งหมด สอง ประตูด้วยเหตุนี้นะครับทำให้หลายทีมในเมืองผู้ดีเห็นทีว่าจะต้องอกหักไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการราบิโอสเป็นเป็นตัวแทนของเฟร์นันดิโญเช่นเดียวกันกับเอเวอร์ตันนะครับของคาร์โล อันเชล็อตติซึ่งเคยร่วมงานกับดาวเตะรายนี้ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเอเย่นของกองกลางจอมแกร่งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เผยกับตุ๊สปอร์ตว่านักเตะชาวฝรั่งเศสผู้นี้อยู่ใน list เป้าหมายของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแต่เขาจะไม่ย้ายจากยูเวนตุสอย่างแน่นอน ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของเอเวอร์ตันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ